วันนี้คำว่าสมบูรณ์แบบไม่มี มีแต่คำว่าก้าวหน้า perfect กับ progress คุณต้องเข้าใจก่อน หลายคนเนี่ยรอให้ตัวเอง perfect เป็น perfectionism อ่ะ เป็น perfectionist เป็นบุคคลต้อง perfect ทุกอย่างต้องพร้อมก่อน ถึงจะเริ่มลงมือทำในธุรกิจประกันชีวิตไม่ใช่แบบนั้น เราต้อง learning by doing เรียนรู้ไปทำไปด้วย เรียนรู้ไปด้วย ไม่ใช่เรียนรู้แล้วออกไปทำอันนี้กลัว ยิ่งอบรมมากเท่าไหร่ แล้วไม่ออกไปทำคุณจะยิ่งกลัวมากเท่านั้นเคยเห็นป่ะคนประเภทนี้อบจังเลย อบรม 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 เรียนอยู่นั่นแหละ อบแม่งจนตัวเหลือง แล้วก็ไม่ออกไปทำงาน แล้วก็กลัวขี้หดตดหาย นี่แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จคือคนที่ถึงจะกลัวแต่ก็ทำอยู่ดีทำไปทั้งที่กลัวแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ว่าความผิดพลาดความล้มเหลวนั่นน่ะคือบันไดไปสู่ความสำเร็จ วันนี้เราเอาความผิดพลาดความล้มเหลวมาเป็นบทเรียน อันนี้เป็นเรื่อง perception การใส่แว่นมองโลก แต่ถ้าเกิดคุณเอาความล้มเหลว ความผิดพลาดมาเป็นอุปสรรคมาแบกไว้บนบ่า แทนที่จะเอามันลงมา แล้วก็ทำเป็นหินรองก้าวคุณก็จะติดแงกคุณก็จะไปไหนไม่ได้ แล้วคุณก็จะสงสัยว่าทำไมธุรกิจประกันชีวิตมันยากจังทำไมธุรกิจประกันชีวิตมันยากเหลือเกินทำไมมันไม่ได้ยาก มันยากที่ความคิดของคุณ ถ้าคุณไม่ปรับความคิดคุณก็จมอยู่ตรงนั้น คนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณนะ ฟังดีๆ แล้วผมยืนยันด้วย คนที่เขาประสบในธุรกิจประกันชีวิตหลายๆคนเขาไม่ได้เก่งกว่าคุณเลย แต่ว่าเขาเข้าใจเรื่องความกลัวเขาจัดการกับความกลัว ดังนั้นวันนี้ใครที่กำลังกลัวแล้วยังไงอะผิดพลาดแล้วยังไงอะก็เรียนรู้จากมันสิ แทนที่จะเอามาทำให้เราเป็นทุกข์ใจ กับวันนี้เริ่มตั้งคำถามใหม่ ความล้มเหลวในครั้งนี้สอนอะไรฉันบ้าง